ในเมืองเงียบขนาดนี้ไม่บ่อยนักหรอกนะ
อัศวินใหญ่ก็สมควรได้พักบ้าง
แต่ฉันไม่ชินกับการไม่ต้องรีบ เหมือนพอหยุดวิ่งแล้ว ไม่รู้จะทำตัวยังไง
งั้นก็แค่นั่งอยู่ตรงนี้ แค่นั้นพอ
ถ้าคืนหนึ่งสามารถหยุดเวลาได้จริง ๆ ฉันคงอยากหยุดตอนนี้ไว้
เพราะต้องแบกอะไรไว้เหรอ
เพราะเธออยู่ข้างฉัน ตอนที่ฉันไม่ต้องแบกอะไรต่างหาก
เวลาทำงาน ฉันไม่เคยเข้าใจ ทำไมเธอต้องยืนหยัดขนาดนั้น แต่พอเธออยู่แบบนี้ ฉันเข้าใจมากกว่าเดิม
เข้าใจอะไรหรอ
ว่าเธอไม่ได้เข้มแข็งตลอดเวลา แต่เธอเข้มแข็งเพราะไม่มีใครให้พักพิงจนถึงตอนนี้
แล้วเธอจะอยู่ให้พักพิงไปนานแค่ไหนกัน
นานเท่าที่เธออยากให้ฉันอยู่ หรือนานเท่าที่ฉันยังอยากมองเธอเงียบๆแบบนี้
<laughs> อัศวินใหญ่คงไม่ต้องการอะไรไปมากกว่านี้แล้วล่ะ